สวัสดีครับ พบกับบารมี หกสิบแปด พระบ้าน ใน อี พี ที่ สิบเก้า เย็นวันพฤหัสนะครับ เหมือนเดิมนะครับ มีส่งฟรี มีเก็บปลายทาง ถ้าโอน มีของแถมให้สมนาคุณให้เป็นพระนะครับ รายการที่หนึ่งถึงรายการที่ ยี่สิบ รายการที่หนึ่งถึงรายการ ยี่สิบ ราคา สองร้อย บาทนะครับ รายการที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบห้า รายการละ สามร้อย บาท โอเคนะครับ เริ่มต้นรายการที่หนึ่งกันเลยนะครับ เดี๋ยวขอเวลาปรับนิดนึงรายการที่หนึ่ง เป็นพระสมเด็จนะครับ พระสมเด็จนะครับ เนื้อออกวัดระฆังนะครับ อันนี้วัดศาลาเขื่อนนะครับ สมเด็จวัดศาลาเขื่อน ออกที่วัดศาลาเขื่อนนะครับ สมเด็จราคา สองร้อย บาทองค์นี้พระประธานพรนะครับ วัดศาลาเขื่อนเหมือนกันนะครับ วัดศาลาเขื่อน สมเด็จประธานพร นางพญาสมเด็จในสามเหลี่ยมนะครับ ประธานพรนะครับ พระประธานพร วัดศาลาเขื่อน รายการที่สาม เป็นสมเด็จวัดระฆังนะครับ องค์นี้จัดสร้างโดยเจ้าคุณเที่ยงนะครับ เจ้าวาดวัดระฆังคนเก่านะครับ เจ้าคุณเที่ยง สมเด็จวัดระฆังนะครับ และหน้าลงสีทองนะครับ รายการที่สี่ก็สมเด็จวัดระฆังเหมือนกันนะครับ โดยเจ้าคุณเที่ยง ด้านหน้าลงสีนาคนะครับ สวยๆนะครับ ด้านหลังเป็นระฆังคู่นะครับ เจ้าคุณเที่ยงเป็นผู้ดำเนินการสร้างนะครับ ใช้ผงเก่ามวลสารของวัดระฆังเก่าทั้งหมดมาบดรวมกันนะครับ รายการที่ห้าก็ของวัดระฆังเหมือนกันนะครับ ลงสีเงินนะครับ เจ้าคุณเที่ยงนะครับ เจ้าวาดวัดระฆังนะครับ ใช้มวลสารพระเก่าๆของวัดระฆังที่หักๆนะครับ มา มาบดรวมทำสร้างขึ้นมานะครับ รุ่นนี้นะครับ ราคาไม่แพงอะไรนะครับ องค์ละสามร้อยบาท รายการที่หก วันนี้ก็เป็นสมเด็จโพย้อยนะครับ ฐานสิงห์ วัดโคกทองหลวงพ่อเชิญนะครับครบรอบเจ็ดรอบแปดสิบสี่ปีนะครับหลวงพ่อเชิญวัดโคกทองนะครับ หลวงพ่อเชิญนะครับ เกจิดังเหมือนกันนะครับหลวงพ่อเชิญ รายการที่เจ็ดก็เป็นสมเด็จเจ็ดชั้นนะครับ สาม ออกเก้าชั้นสมเด็จเก้าชั้นนะครับอกล่อง ของหลวงพ่อเชิญเหมือนกันนะครับองค์นี้ วัดโคกทองเหมือนกันนะครับ รายการที่แปดก็เป็นสมเด็จเหมือนกันนะครับเนื้อสวยๆนะครับมวลสารขึ้นเต็มเลยนะครับนี่ ด้านหลังเป็นหลวงพ่อวิชัยนะครับ ไม่ทราบวัดเหมือนกันนะครับองค์นี้ด้านหลังเป็นรูปรอยรอยองค์หลวงพ่อวิชัยนะครับด้านหน้าเป็นสมเด็จนะครับองค์สมเด็จ รายการที่เก้า องค์นี้ก็เป็นสมเด็จนะครับ น่าจะออกวัดระฆังนะครับ ดูมวลสารดูครับดูแห้งๆเลยนะครับ นี่แหละครับเห็นมวลสารไหมครับ เนื้อแก่งๆแห้งๆเลยนะครับ สามร้อยบาทนี้ไม่แพงนะครับมวลสารขึ้นเต็มเลยครับ รายการที่สิบ เป็นพระผงพระสังฆจายนะครับ สวยๆเลยนะครับพิมพ์สวยๆรับทรัพย์นะครับแบมือรับทรัพย์อย่างเดียวเลยพระสังฆจายองค์นี้ ออกวัดเทพนิมิตร ฉะเชิงเทรานะครับสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ด้านหลังเป็น ผงตะไบทองกับมวลสารนะครับ ฉะเชิงเทรา รายการที่สิบเอ็ด เป็นพระเหรียญนะครับ หลวงพ่อบุญมีนะครับ หลวงพ่อบุญมี สวยๆเลยนะครับ วัดหินมงคล ตำบลศรีสุขอำเภอจักราชนครราชสีมานะครับพระบ้านนะครับ พระพื้นถิ่นนะครับ แท้ๆนะครับพระบ้าน รายการที่สิบสอง อันนี้กระไหลทองลงยาแดงนะครับหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับ กระไหลทองลงยาแดงนะครับเล็กๆสวยๆเลยนะครับนี่ สุสานไตรรัตน์นะครับ ประตูม้า จังหวัดลำปางนะครับ หลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับสวยๆเลยลืมให้ดูอีกรอบ รายการที่สิบสาม อันนี้เป็นหลวงพ่อโตนะครับ เหรียญหลวงพ่อโต วัดหัวกระบือ บางขุนเทียนนะครับ หลวงพ่อโตวัดหัวกระบือบางขุนเทียนนะครับ สวยๆเลยนะครับเนี่ย วัดหัวกระบือวันนี้ไม่กล้องไม่ไม่แมทเลยอ๋อนี่แค่นี้ วัดหัวกระบือนะครับ หลวงพ่อโตนะครับสวยๆเลยนะครับ รายการที่สิบสี่ เป็นสามเหลี่ยมของหลวงพ่อพุทธชินราชนะครับ หลวงพ่อพุทธชินราช ด้านหลังมีอกเรานะครับ ออกวัด วังทองพิษณุโลกนะครับ นี่ให้กล้องไม่ค่อยไม่ค่อยจับเลยฮะ เออ ครับเป็นพระประธานที่ระลึก รายการที่สิบห้า เป็นเหรียญทองแดงเจ้าแม่กวนอิมนะครับ มีหลายเหรียญนะครับได้มาเยอะเลย พระพุทธบาทพระพุทธบาทสระบุรีเอ้ยพระพุทธบาทเขาวงพระจันทร์นะครับ สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ้าแม่กวนอิมนะ พระพุทธบาทเขาวงพระจันทร์นะครับตรงนี้สวยๆนะครับ จากวัดเลยนะครับ รายการที่สิบหก พระครูฟุ้งนะครับสุกโลรุ่นหนึ่ง พระครูฟุ้ง สวยๆเลยนะครับ วัดบางปัง ตำบลศรีจุฬาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะครับ พระครูฟุ้ง หมายเลขที่รายการที่สิบเจ็ด พระครูสมุทรสาร หลวงพ่อโหนด วัดราชเป้ง หลวงพ่อโหนดวัดลาดเป้งนะครับ ไม่ทราบที่ ด้านหลังเป็นหลวงพ่อวัดบ้านแหลมน่าจะอยู่สมุทรสงครามนะครับตรงนี้ ด้านหลังเป็นองค์หลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับ หลวงพ่อโหนดวัดลาดเป้ง รายการที่สิบแปด หลวงพ่อปิว หลวงพ่อปลิวนะครับ สวยๆเลยครับ เปียกทองลงยาแดงนะครับกระไหลทองลงยาแดง ด้านหลังละยันสวยๆเลยนะครับ ตัวหนังสืออ่านไม่ค่อยออกเป็นอักขระหมดเลยนะครับด้านนี้ ที่ระลึกสร้างอุโบสถ สำนักสงฆ์ ปฏิบัติธรรม วังทอง อ๋อนี่สำนักสงฆ์วังทองนะครับ พระอาจารย์ปลิวนะครับ รายการที่สิบเก้า พระครูบาคำแสนนะครับองค์นี้สวยๆเลยนะครับพระเก่าเลยนะครับ เก่าเก็บนะครับพระครูบาคำแสนนี่ได้มาแล้วเก็บไว้ไม่ได้ใช้เลยนะครับ พระเกศแก้วจุฬามณี วัดสังปงอำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ครูบาคำแสนนะครับองค์นี้ดังนะครับทางเชียงใหม่นะครับ รายการที่ยี่สิบ พระมงคลวัฒนะ วัฒนครวัดมงคลวัฒนคุณวัฒนคุณพระครู พระมงคลวัฒนคุณนะครับ ไม่ได้บอกชื่อไว้ด้วย แต่ตัวเล็กอ่านไม่ออกเล็กมากเลยครับ พระมงคลวัฒนคุณ สุปเริบรุ่นแรก อำเภอปากช่องนครราชสีมา อุโบสถ วัดไตรรัตน์ วัดถ้ำไตรรัตน์ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนะครับปากช่องนครราชสีมา พระครูวิ พระครูมงคลพระมงคล วัฒนคุณอ่านยาก ครบแล้วครับยี่สิบรายการราคาละสองร้อยบาทต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้ารายการละสามร้อยบาท เริ่มด้วยนะครับ พระปกโพนะครับ เนื้อผงน้ำมันเลยนะครับสวยๆนะแห้งๆเลยนะครับนี่ ขึ้นไขขาวเลยนะครับนี่พระปกโพผงน้ำมันสวยๆเลยนะครับ เนื้อผงน้ำมันชัดๆเลยนะครับ หาดูยากนะครับ ปิดได้ปิดเลยนะครับเดี๋ยวจะหาไม่ได้ พระปกโพย้อยนะครับผงน้ำมัน รายการที่ยี่สิบสอง โอ้นี่ก็พระศิวลีนะครับผงน้ำมันเหมือนกัน พระศิวลีผงน้ำมันแห้งๆเลยนะครับ พระศิวลีผงน้ำมันนะครับ สวยๆเลยนะครับ เนื้อผงน้ำมันแห้งกักเลยครับ สวยๆนะครับ รายการที่ยี่สิบสาม เห็นเขาบอกหลวงพ่อกวยทั้งหมดเลยนะครับนี่ รายการยี่สิบสามเป็น พระนางพญานะ เนื้อผงใบลานนะครับเนื้อผงผสมใบลานไม่มีคำไม่เออเนื้อผงใบลานนะครับแห้งๆเลยนะครับนี่ดูนะครับแห้งๆเลย ดูที่รอยเปิดนะครับแห้งๆเลย เนื้อผงใบลานนะครับสวยๆเลยนะครับ นี่แห้งกักเลยนะครับ เก่าๆเลยนะครับ รายการที่ยี่สิบสี่ องค์นี้ก็เป็น พระปกโพเก้าใบนะครับ สมเด็จปกโพเก้าใบ สวยๆเยิ้มอยู่ในเลี่ยมนะครับ เลี่ยมโบราณเก่าๆเลยนะครับนี่ ด้านหลังเป็นยันตุ๊กตานะครับ ยันหลวงพ่อกวยนะครับด้านหลัง ปกโพเก้าใบนะครับสวยๆอยู่ในเลี่ยมนะครับขึ้นคอได้เลยรายการสุดท้ายรายการที่ยี่สิบห้าเป็นผ้าเนื้อดินเผานะครับ แห้งๆเลยนะครับ พระขุนแผนขี่ไก่นะครับ ตรงนี้นะครับหายากเลยนะครับ สวยมากเลยนะครับแห้งกักเลยนะครับเนื้อ แห้งๆเลยนะครับ เนื้อดิน สวยมากเลยนะครับองค์นี้ ราคาไม่แพงเลยนะครับรายการยี่สิบห้ารายการสุดท้ายแล้วนะครับ ครบหมดยี่สิบห้ารายการนะครับ เหมือนเดิมนะครับมีจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง สนใจติดต่อด้านหน้านี้ได้เลยนะครับตามเบอร์โทรศูนย์ แปด สาม หก แปด หนึ่ง หก แปด สาม สองนะครับ วันนี้นะครับสวัสดีนะครับ